เจนนะครับ remap Vigo ปี 09 เครื่อง 3,000 GMT นะครับ เน้นใช้งานนะครับ ควันโชยๆแต่แรงมากครับเครื่อง 3,000 ดึงหงายดึงหงาย
แต่มันกระโดดดีกว่าเดิมเยอะเลย
ครับผม ดึงดีกว่าเดิมไหมพี่
ครับดึงดีกว่าเดิม
ถูกใจครับพี่
ถูกใจครับถูกใจ
ครับ ขอบคุณครับ